ปอก อะไรนะมะรุม จะตำตำไปอืม อืมโขลกกระเทียมไป
เทียบผัดหมี่
เอาผัดหมี่เนาะ
จ้า
อืม เยี่ยม
เคยนะจอ วันนี้จะรอดแล้วตัวเตียงหาเลยปรับเงิน เอา อะไรถ้ามุนถ้าตะเลื่อมมันยังเงือบ ตะเลื่อมรัว
โอ้ยน่ากลัวจังเลย
อย่ายืดเงือบ
ปอกหอมปอกกระเทียมเตรียมทำกับข้าวเมนูช่วยร่วมด้วยช่วยกันกับแม่ครัว อืม ต้มยำ เดือดพลักๆเลยดูสิโห เอ้ยไม่ใช่อันนี้ต้มแกงฟักทองโหสีสัน อืมแหลกล้างจานฝั่งโน้นนะท่านผู้ชม ใส่เครื่องหอมลงไป อืมหอมชื่นใจจริงๆ อืม
หอมไม่รู้ว่าอร่อยแต่ไม่อร่อยก็ไม่รู้แล้วแล้วแต่คนชิม
หอม
อร่อยไม่อร่อยแล้วแต่คนกิน
นั่นน่ะสิหอมแน่นอนอร่อยแน่นอน <laughs> ลูกชายเจ้าของงาน ของแม่ที่สูญเสียไป อืม
เอาพอแล้ว
ผ่าครึ่งหนึ่งอืม
รถมาไซมาน้อง
อืม
มาได้ไหม
ยังเหลือเยอะ
ตาโอนะ
งอน
จะเห็นบ้านไหน เรียนยบายแล้ว
ขอบคุณนะ บริการหน่อยข้างล่าง
ช่วยกันปอกหอมกับกระเทียมส่วนหนึ่งไว้ปรุงเมนูกับข้าว เลี้ยงแขกที่มาร่วมบุญร่วมงานนะครับ
จะมี
บอกปนไหมนะ
มันเรกเรื่องเพลงอัน
ยาโอยา
สมัยไปเดิมตรงมันเรียกไปเบยกันก็บ้านสร้างได้วิยังคน
พริกหยวก ไว้ทำน้ำพริก
เรามีอะไรก็พี่ไว้ใบไว้บูโน
นี่ไง โอ้ละออลังโอ้นี่เขาปอกอันนี้ออกมาดำๆ
แล้วบอกแล้ว
อืมโอเคอ่ะ <laughs> ต้มยำ <laughs> อะไรนะ อร่อยอยู่แล้วแหละที่ <coughs> อืม เติมน้ำมันเข้าไป เอง อืม เก็บขยะใช่ไหมหมดหรือยังเนี่ยหมดแค่นี้เปล่า โอ้เก็บก่อนเก็บเศษขยะที่เปลือก ทิ้งให้หมด อืม จะตำส้มตำต่อท่านผู้ชม อืมใส่กระเทียมเข้าไปแล้วเนาะ โอเค อืม แต่มันก็จะลงไป ที่สั้น <coughs> น้ำมะขาม อืม
มีแบบ คุณเมียนยังคือกินเมียนสเกิร์ตจังเนี่ย
นู่
อืม
หั่นตะไคร้ต่อท่านผู้ชม
บาลีก็มันเนาเจีย ตำโยอภุยนี่เตรียมไหม
อืม เทไปเลยหน่อยผสม
ถึงจะเผ็ดไหม เนี่ยก็เม็ด ก็นาหมดบอกปุเมียน
นี่เราอยู่ตัวน้ำไหมนี่ผัดแล้วผัดหมี่
อืม
อืม
อร่อยอร่อยไม่รู้ แต่ใส่เครื่องหมดแล้ว
อร่อยแน่นอน ผักชี
เออนี่เออเมียนบอก
อืม กันได้กันกันกัน <coughs>
จ้ะ สอนจริงๆដាក់បីគ្រាប់ឲ្យដែរ
เผ็ดไหม อืม แล้วเนาะแป๊บหนึ่ง
เออก็จะได้แล้ว
อืม ตะไคร้งามจังเลย
ไปรับปริญญาหลานสาว
เหรอ
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนรอก่อน
ใช่ อืม
โอ้โอ้ซื้อปลาหาเจ้าเขาไม่มา โอ้ยโอ้โอ้เอาดิโม่ให้ยังโม่ นี่นี่ไป โอ้ยยังโม่
ถ้าโยตัดกันนี่มันอ้อยได้ต้องโยตัดแค่ปิดทอง ถ้าโยตัดแค่ทองมีโม่โม่ จำบ่มก็สุดแพ็คนี้ก็อ้อยหมื่น โง่
จริง
ไหน
โอ้ตะไคร้งามจังเลย
เติมให้
ถ้าเขาไปเสิร์ฟ ไปเสิร์ฟมะละกอท่านผู้ชม นี่นี่ เออคนไปด่วน เห็นไหมเนี่ยเรียบร้อยผัดหมี่สีสันสวยๆน่าอร่อย
ยายเอิญ ผัดหมี่ไทย
ใช่ผัดหมี่ไทย
อร่อยแน่นอนเลย ใช่ อืม นี่เรียบร้อยอืม นี่ ผัดหมี่เรียบร้อยเห็นไหมสีสันอืม ร้อนร้อน อืมอร่อย
เฮียตัวหอยกินไปเอาโซนเนี่ยมีหรอก
ร้อนร้อน ไม่กล้าจับ
เอา
มะรุมเยอะแยะเลยหน้าเนี้ย มะรุมกำลังออกแล้ว
ไทย
ปอกพริกหยวกสำหรับทำน้ำพริก ไว้รับประทานรับแขกด้วยตำป่นด้วย ตะไคร้เป็นสิ่งที่ต้องใช้จำเป็นมาก เวลาตะไคร้ต้องทำ กับข้าวปรุงกับข้าว ใช้ตำเครื่องแกงหลากหลาย สามารถต้องใช้ตะไคร้ข่าพริกกระเทียมหอมเนี่ยเป็นจำนวนเยอะทีเดียวเวลางานแต่ละงานแต่ละงานท่านผู้ชม ใช้ฉาดใช้ไม่ได้สิ่งเหล่านี้องค์ประกอบสำคัญของการทำกับข้าวปรุงกับข้าว กระเทียมหอมพริกตะไคร้ใบมะกรูดต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดจริงๆในการประกอบปรุงรสอาหาร จะได้เพิ่มรสชาติที่หอมหวนชวนรับประทานนะครับ
เลี้ยว
อืม
พิเศษ กินในตลับ
โอ้ต้องถึงอะไรจะสีบายไง
ก็เขาเขาใส่จากข้างใน
มาถ่ายรูปแม่โกนมาถ่ายรูปใจโม
โอ้กี่เอ้ยเดิน
จ้า
แม่นางโกน
แม่เข้าไปข้างในพวกเราญาติญาติ
โอเคผู้ชมคงจะเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อสำหรับเก็บภาพบรรยากาศการปรุงรสทำกับข้าวเมนูไว้รับแขก ต้องร่วมด้วยช่วยกันแต่ของของทีมแม่ครัว ทีมน้องก็จะช่วยช่วยกันนะผู้ชม
โอ้แม่โกน ต่างกันแบบเนี้ย คือโมวาเนี่ยจะได้ได้คน เนี่ยคนเรากันนาวแต่บางมือเกิดเลยแต่ น้องน้ำก็เนี่ยแต่พงแบบ พ่อแม่พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ภูมิใจนะใช่ ตอนจบได้ขนาดนี้ก็ภูมิใจ เออโมนี่ก็สะติดนี่ยุ่งเราแบบตื้นตันอ่ะขนาดเรามองเราตื้นตันเลย เรา
อย่างนี้ทำไม รัฐคุณจะเป็นแต่งครูอ่อน
เออ
มานี่กันกันไป เนี่ยก็ใช่ฉันแล้วเนาะ
ใช่อะไร